พาพี่น้องมาเบิ่งเดื่อฝรั่งนะครับ ก็เป็นพันธุ์แบล็คแจ็คนะครับ พันธุ์นี้ก็เขาก็นิยมปลูกขายผลคือกันนะครับ เป็นพันธุ์ที่มีขนาดหน่วยเนี่ยประมาณหนึ่งครับ ก็ถือว่าใหญ่เติบนะครับ รสชาติดีนะครับ ผมก็อยู่สวนก็มีประมาณ 3-4 ต้นนะครับ ปลูกกลางแจ้งเลยนะครับ บ่ได้ปลูกในโรงเรือนอิหยังนะครับ
อุ๊ย ทำไมมันไม่
เราก็ปลูกอยู่อำเภอ เลิงนกทา จังหวัดยโสธรนะครับ หลักๆตอนนี้เดื่อฝรั่งอยู่สวนก็สิมีพันธุ์อิรักกี้กับพันธุ์แบล็คแจ็คนะครับ ก็บ่ได้ปลูกหลายนะครับ ตอนนี้ปลูกประมาณ 5-6 ต้นนะครับ พอได้กินนะครับ บางคนบ่เคยกินก็สิอยากรู้ว่ารสชาติมันเป็นจั่งใดจั่งซี้นะครับ รสชาติมันก็สิออกหวานหวานเย็นเย็นนะครับ ก็จากที่หาข้อมูลมาก็เขาก็ว่าเป็นผลไม้ที่มีประโยชน์นะครับ มีพวกวิตามินซีพวกหยังก็พอสมควรนะครับ
อุ๊ย ทำไมมันไม่
น่ามีติดบ้านไว้จักต้นสองต้นนะครับ พอได้กินนะครับ